ลงทานด้านนู้นจ้ะ
สวัสดีครับบ่าวนพพานัววันนี้ก็จะพามาทำบุญ
เนาะเข้าไปหาอะไรทานก่อน
ปิดทองฝัง
โรงทานวัดห้วยหิน
ลูกนิมิตผูกสีมาที่วัดห้วงหินนะครับ
นู่นทางซ้ายมือนู่นน่ะที่เขาไปกันด้านนู้นจ้ะ
จุดแรกก็จะเป็นจุดแลกเงินนะครับ
เนาะไปหาอะไรทานก่อนจ้ะ
จุดที่สองก็จะเป็นจุด ทำบุญ ดอกไม้นะครับ
ราชการนะคะ สาธุสาธุค่ะ
จุดนี้เราก็มาเขียนชื่อตัวเองนะครับ เพื่อที่จะทำบุญ ปิดทองฝังลูกนิมิต
ก็ขอให้ส่งผลบุญนี้
ติดได้เลยเนาะ
นี่เป็นจุดที่
ประสบแก่ท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมใจปรารถ
3 นะครับนะเราก็มา ขอพร
นะ
นา
มา
มาแล้วนี่หนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งใบพวงของท่าน
ขอให้ท่านพ่อแม่พี่น้อง
บูชา
ด้าน
ที่มา
ฝังทอง
นี้พวง
ร่วมทำบุญ
ลูกนิมิตนะครับ
นี้กันเลยเนาะ
ในวันนี้นะคะเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะ
นะ
เสร็จแล้วเราก็เอา
จะมาจากทางใกล้หรือ
ใบโพมาปักที่ต้นนะครับ
ไกลนะคะทางเรามีความยินดีนะคะที่พ่อแม่พี่
ต้นที่หนึ่ง
เยอะๆเลย
น้องจะได้มาตักเติมบุญกันนะคะ
นี่เลยนี่เลยนะ
ลอยเทียนสะเดาะเคราะห์ประจำวันเกิดของโรงเรียนห้วยหินนะคะและต่อเทียนสะเดาะเคราะห์
ต้นที่สอง
ขอเชิญอาจารย์ด้านนี้จะลอยฟ้าสามัคคีนะ
ประจำปีแก่ศิษยานุศิษย์นะคะขอเรียนเชิญได้
คู่บารมีงานปิดทองนะด้านนี้บารมีก็จะ
ท่านพ่อแม่พี่น้อง
ลอยฟ้าสามัคคีของเรานะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สามัคคี
สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต
เสร็จแล้วเราก็ไปเข้าไปที่
สังฆทานานิ
อุโบสถ
สะปะริวารานิภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิสังฆทานานิสะปะริวารานิ โอ
อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับ ปิดทอง ลูกนิมิตลูกที่หนึ่ง ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาโพที่เราเขียนนะครับ ไปหย่อนลงตรง หย่อนลงตรงนี้ เราก็จะไปจุดที่สองนะครับ ปิดลูกนิมิตจุดที่สอง
ท่านสามีเขาดีก็นั่งใกล้ๆกันนะครับ
นะ
โอเคช่วงนี้นะครับ
งานกุศล การร่วมบุญของเราวันนี้นะทางวัดของเรานะขอเชิญเลยเนาะด้านหน้าด้านในเวทีเลยจ้ะลอยฟ้าสามัคคีของเรา
ใกล้ๆกัน ขอเรียนเชิญนะ ใกล้ๆกันเลยนะ
เชิญเลยจ้า
งานรถยนต์ไม่อยู่นะ นี่จ้ะนี่ก็แบบ เดี๋ยวรอสักครู่นะหนูเข้ามาอีกลูก หนูเข้ามาอีกเดี๋ยวแถวหลังจะได้อีกแถวหนึ่งนะครับ ถ้าขาไม่ดีขาไม่ดีที่ก็นั่งเก้าอี้ได้นะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เดี๋ยวรอสักครู่นะรอสักครู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอเรียนเชิญนะใครจะทำบุญฉลองผ้าไตร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
หรือก็ทำประโยชน์นะครับ ครับไหนๆท่านก็มาทำบุญแล้วนะครับ ขอเชิญเลยนั่งราบได้ก็นั่งราบนะนั่งราบไม่ได้ก็นั่งเก้าอี้
มาที่ทองลูกนิมิตแล้วนะครับนะอย่าลืมมาที่เสมา
ภิกขุสังฆ
นะครับอย่าลืมแปะที่เสมา
นะครับ ขอเรียนเชิญนะเดี๋ยวรออีกท่านหนึ่งนะครับ
เอาหยอดลงไปเลยครับ
พร้อมไหม
สาธุสาธุ
พร้อมแล้วก็ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่ใช่นะครับนั้นงานนี้คืองานปิดทองลูกนิมิตผูกสีมานะครับสีมาคือต้องอยู่คู่กับนิมิตนะครับ ฉะนั้นแล้วนะ เสมาอยู่ไหนลูกนิมิตอยู่ตรงนั้นนะครับลูกนิมิตอยู่ตรงไหนเสมาก็อยู่ตรงนั้นแหละนะฮะเหมือนลิ้นกับฟันนะครับอยู่ไหนอยู่ใกล้อาสาธุครับนะสาธุอารับพี่เขียนชื่ออะไรพี่สอน เอาพี่เขียนชื่อนามสกุลของพี่อ่ะ
ค้าไหมเป็นพ่อค้าแม่ค้าไหม
เอา ลูกนิมิตหลวงพ่อดำให้พี่เสื้อสีชมพู
จะทำอะไรถามผมได้ถามผมได้ตอบได้ถามผมเลย ถามผมเลยถามผมเลย ถามผมเลยจ้ะนะ จะสร้างอะไรเอ่ย จ้ะเชิญจ้ะจะเสร็จพูดจ้ะ
ไปลงไปเลยครับ
นะจะเอาเถาวัลย์หลงไปบูชาการค้าการขายไหมเป็นพ่อค้าแม่ค้าไหมถ้า100 บาทใส่ไปเลยจ้ะเถาวัลย์หลง1ชิ้นกับไอ้ไข่หนึ่งอัน
เชิญครับตรงนี้สาธุชนคนใจบุญและท่านที่เดินทางมา
นะเดี๋ยวผมแจกให้ฟรี นะเอากินกับไอ้ไข่ไม่หลงสักอันจ้ะพระอาจารย์จ๋าเอาไอ้ไข่ให้ผมหนึ่งอัน
อากาศเริ่มร้อนแล้วจ้า แดดเริ่มมาแล้
เอามาตรงนี้เลยจ้ะพี่สาวใส่100แล้วยิบใครใส่100 มาตรงผมเลยใครใส่
ว ขอสาธุชนคนใจบุญทางนี้ครับมาร่วมด้วยช่วยกันนี้นะครับ
100 ใครใส่ 100 จ้ะ ไม่ได้ใส่ใช่ไหม
เดินมาทางนี้นะเดินมาทางนี้ครับนะปิดทองลูกนิมิตนะลูกสุดท้ายแล้ว
เอายกกระเบื้องไปเลยจ้ะ นะยกไหวไหม
อย่าลืมเอาปิดเสมาด้วย
นะ 100 บาทมาตรงผมเลยนะใครรู้ตัวใส่
นะครับ
สร้างกระเบื้องปูพื้น100 บาทใครรู้ตัวสร้างกระดิ่งดวงดาวใครรู้ตัวสร้าง กระเบื้องหลังคาโบสถ์100 บาทมาตรงผมเลยจ้ะ
นะครับ
คุณพ่อยกคุณพ่อยกใหม่คุณพ่อยกใหม่ยกใหม่ยกให้ติด
ที่เสมาด้วยนะเชิญเลยครับนะ
ยกใหม่
ท่านที่นะครับ
ยกลงมาใหม่นั่นแหละ
ปิดทองลูกนิมิตลูกสุดท้ายแล้วเดินมาทางนี้ครับนะมาที่เ
นั่นแหละจ้ะ นะ เชิญจ้านักบุญจ๋ายกไหวไหมนักบุญยกไหวไหม เชิญข้างบนเลยพ่อแถวบนเลยพ่อแถวบน แถวบนเลยจ้ะนั่นแหละจ้ะพ่อจ๋า เลื่อนไม่ติด นะโมทนาสาธุจากคุณพ่อจ๋า นะเอาทำบุญต่อเลยจะสร้างกระดิ่งดวงดาวของคนข้อแข็งแข็งโอ้โห สร้างไม่ได้ เนาะอย่างนี้แหละ สอนให้ถูกนะอันไหนครึ่งอันไหนเล็กอันไหนใหญ่ เฮ้ยทำไมแผ่นเล็กได้แผ่นกลางเหลือแผ่นเดียวอ๋อมันแตก
เจิมหน้าผากพิธีเจิมหน้าผากยอด
โอ้แสดงคณะกรรมการหมู่8ท่ากระบอกนี่แข็งแรงยกกระเบื้องแตกไปหนึ่งแผ่น
ด้านบนก็มีจุดแลกเงินด้วยนะ
แข็งแรงแข็งแรง นะ ผมปวดแสบไปนะแต่จริงๆแล้วแตกแต่เมื่อวานแล้ว นะซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์นั้นให้เขียนชื่อเขียนนามสกุลนะคุณพ่อคุณแม่
ถวายวัด
ให้เขียนชื่อเขียนนามสกุลบนกระเบื้องไอ้ที่เคลือบเลยจ้ะ นักกรรมการจ๋าบอกเลยนะให้เขียนตรงเคลือบนะไม่ฉะนั้นจะเช็ดไม่ออก ให้เขียนตรงเคลือบเท่านั้นนะเขียนตรงเคลือบเท่านั้นนะ ถ้าเขียนด้านบนนะเขียนด้านบนเช็ดไม่ออก ปิดทองเรียบร้อยแล้วจ้ะนะสองสาวกับหนึ่งหนุ่มเชิญจากทางนี้จ้ะนะเข้ากองบุญเลยมีแบงค์ใหญ่แลกแบงค์ร้อยมีแบงค์ร้อยแลกแบงค์เล็กมาแลกเรียบร้อย นะแลกเรียบร้อยเลยจ้ะนะแลกเรียบร้อยเชิญตรงนี้เลยจ้ะพ่อค้าแม่ค้าเชิญตรงนี้เลยจ้ะ จ้ะ
เป็นชุดสังฆทาน
ไปใส่กระเป๋าสตางค์ใส่กับตะกร้าเลยลูกนะที่เราค้าขายหรือว่าใส่เบี้ยก็ได้
คุณโยมตั้งใจกรวดน้ำนะครับ ยะถาวาริวหาปุราภาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัจฉิตังตุมังคิปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนะระโสยธามณิโชติระโสยธาคณเสเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสา
ขอเชิญรับวัตถุมงคลนะครับ
ธุ
นะวางก่อนเดี๋ยวค่อยไปรับวัตถุมงคลที่ผมต้อนรับไอ้ไข่กับเขาวันหลง
โยมรับวัตถุ
ระวังมือนะระวังมือ นะ เอาเสร็จแล้ว